อะไรพอห้างนั่งใหม่ก็เอาบ่ คุยได้อยู่บ่
เอาคุยได้ บ่ห่างคุยได้
เออลูกติดมานำ
อืม
โดยกับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสลาวนี่ก็จะได้เดินทางออกมาหาทางสาวโสดเฮาเนาะโดยสาวโสดคนนี้เพิ่นก็เป็นสาวโสดรุ่นใหญ่และออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเนาะทางสนุกก็หาก็มาสัมภาษณ์เพิ่นเป็นครั้งแรกหรือว่าเธอตับอิดก็เป็นนั่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสนุกในเด้อสิ่งสำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ทางสนุกแน่เนาะโดยก็เพื่อมีรายได้เข้ามาหาทางสนุกเนาะแล้วก็มีกำลังจิตกำลังใจได้เอ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยกระทาสนุกว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยกับพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านหรือว่าลุงป้าน้าอาเนาะโดยก็เพื่อว่าเป็นการซักษาเสียเวลาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปโอบไปลมไปชอบถามชื่อเสียงเรียงนามและก็อายุเพิ่นเนาะปัจจุบันนี้ทางชาวโสดเอ็ดเวอยู่ที่เหลือเฮาก็จะได้เข้าไปโอบไปลมไปสอบถามเพื่อเฮาจะได้ฮู้ไปพร้อมๆกันกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทาง เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่ก็รับฮู้ไปพร้อมๆกันเนาะมื้อนี้ทางสนุกก็มาพร้อมกับทีมงานของอ้ายทินอ่องคือเก่าเด้อเนาะโดยก็เข้าไปหาทางสาวโสดเฮาเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำๆแล้วเนาะก็ฝนก็ใกล้จะตกแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ออกมาแถวทงไร่ทงนาแถว เดินบินนี่แหละเนาะกับบรรยากาศก็ค่อยค่ำยามแลงก็ฝนก็ใกล้จะตกแล้วก็วิวก็เริ่ม แบบ มีจะได้แล้วเนาะแซงกะปะเข้าเป็นอะไรก็เข้าไปหาทางสาวโสดเฮาเลยเนาะ
ฮอด ไห่ฮอดนาฮอดสวน
มาหอจอเติงเนาะโดย
เอาชวนสาวโสด
โดย
ทางหลังสีเขียวแต่ทางหน้าสีขาวพี่น้องเอ
อา
เฮ้
้ย
ย
เออ
เอาสวัสดี
สวัสดีเด
สบายดี
เออ้สบายดี
อโดย
โดย
เออ
ก่อนสิโอลมพี่น้อง ฮ่าผู้จบผู้งามไปแล้วนี่
โดย
สื่อหยังน้อ
ชื่อดวงตา
สาวดวงตาอายุจักปี
โดย สามสิบสองปี
โอ้สามสิบสองปี
อืม โดยโดย
เป็นไดสถานะหัวใจโสดจะบอก
โสด <laughs>
คือว่าเอิญพี่น้องเฮามา
เออ
มาโอลมนำ
โดย
เออ
สาวโสด
หน้าใหม่
แม่น
<laughs>
เคยสร้างครอบครัวแล้วบ่
เคย
เคยแล้วมีลูกลูกติดอยู่บ่
มี
จากคน
สอง
สองคน
สองลูกสองอ๋อสาวหาลูกสองคืองามแต่เนาะนี่
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
แม่ฮ้างมหาเสน่ห์
ผู้หญิงกับ
เอ้
แนวนี้แหละแม่ฮ้าง
ผู้ชาย
เออ ได้คู่เลยเนาะ
หญิงกับชายอยู่จักปีแหละลูกกกเจ้า
โดย
ลูกกกฮะ หกปีปลาย
หกปีปลายลูกละ
บรรลุผู้ที่สองได้สะบัดเนี่ย
บ่จื่อผู้ที่สอง
เออเอาเลยสี่ห้าปีเนาะเขาโรงเรียนหมดแหละ
<laughs>
เข้าโรงเรียน ผู้หนึ่งยังผู้หนึ่งอยู่นี่
เออ
เออ ออกมานอนหนาบ่
ลูกก็มีสร้างครอบครัว
ออกมานอนนา
เลิกกับคนเก่าจากปีแหละสามีเจ้า
สามปี
สามปีของโสดอะไร
จ้ะ
หรือว่ามีผู้บ่าวมาหยอกอยู่บ่
บ่
บ่เหลือข่อยว่าว้า
บ่มี
ต้องมีเนาะ
บ่มีเฉย
บ่มี
เป็นอะไรจะปิดอกปิดใจไว้นะบ่อยากคบหาไผยังทันพร้อมหรือใด
กะพร้อมอยู่แต่มันบ่มีคนมา
ย้อนเจ้าอยู่เถียงนา
แม่น
ผู้บ่าวเลยบ่เห็น
อืม
โดย
เออเนาะอยู่อยู่เฮือนอยู่ชานกับไผอยู่บ้านเฮือนหึ
อยู่กับเอื้อย
กับเอื้อย
พ่อแม่
กับพ่อแม่จักคนนะอยู่เฮือนครอบครัว
สี่คน
สี่คน
อยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็ข้อยกับลูก
เออ
แต่
อืม
อยู่ในนี่แหละ
เอื้อยน้องสร้างครอบครัวหมดแล้วบ่จ๊ะ
แม่น
เพิ่นก็แยกออกเป็นเฮือนไผและเฮือนลาวแล้ว
แม่น
แต่อันนี้นะออกมาอยู่ให้อยู่นะเนาะ
แม่น
อืม
อืม
ยังไง
เลิกกันเนาะอันกับคนเก่านี่ขาดแล้ว
ค่ะ
ใบน้ำตอกน้ำตาลสารคมจีกทุกอย่างขาดขีดเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นจั่งใดเหงาบ่อยู่โสดฮะ
มันก็เหงาแหล้วเนาะ
นั่นเห็นบ่ผมเงามาเยือนเห็นบ่เจ้า
โดย
เปิดอกเปิดใจพี่น้องลงออนไลน์บ่ดูจักบาทอยู่เถียงนาเพื่อคนเห็น
โดย
เนาะ
โดย
อันนี้เปิดอยู่อยู่ผู้เดียวบาดนี้ผู้ใดก็บ่ฮู้จัก
<laughs> เปิดอยู่กับพุ่นเนาะเพลงเพิ่นก็ได้แต่กกไม้อ้อมเต็มอยู่
เออ เอาบาดนี้ก็คือสิมีผู้บ่าวแพ้วเห็นหลายอยู่พี่น้องเขามาจีบด้วยทนใจสาวดวงอยู่สามสิบสองปีโสดลูกติดพี่น้อง
โดยรู้ติดสองคนเนาะ
ได้หนึ่งแต่งหนึ่งได้สามพี่น้องบาดนี้ฮะมาได้เจ้าหมาน
<laughs> ได้ทางแม่และเอาลูกไปพร้อม
ว้ายเพิ่นว่าได้สาวไปห่างบุญห่างแต่ปางหลังได้เพิ่นว่า
นั่น
<laughs> โดยโดย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้วกินไปทั้งอยู่ไร่อยู่นา
กินแกงหน่อไม้อย่างนี้
โย่ปลูกหน่อไม้ลายนี่หาอยู่ห้วยบุญหาอยู่เถียงเจ้าของ
อืม
อยู่ในเถียงเจ้าของนี่แหละ
เออ
อืม
เปิดใจแบบนี้ต้องมีผู้ที่แบบเพิ่นมักตั้งสเปคไว้หรือว่าจังใด
อืม
ก็มี
ฮะ มักคนแบบใดเจ้า
มักคนบ่กินเหล้าบ่สูบยา
ว่าบ่เฮ้ยกินจักเล็กจักน้อยตามอันสังคมบ่ได้บ่
นั่น
เออ ได้อยู่คันแบบไปหลิ้นนำหมู่หยังนี่นะ แบบ
เออ
อืม
เออ สังสรรค์กันเล็กน้อยหั้นได้อยู่ แต่ว่าคันกินเมามาคุมื้อแบบมาแล้วเอะอะโวยวายตีลูกตีเมียนี่ก็บ่อยากได้นะ
เออเคยเจอบ่ถูกตีมาก่อนหรือบ่จ๊ะ
เคยเจอแล้ว
ป๊าเขาตีเจ้า มีปากเสียงกันจะลงมือใส่
แม่น แม่น
อ่า
เจ้าเจ้าตี
ก็เลยย้านเลยบัดนี้ฮะเนาะเออบ่ไหวพี่น้องเนาะ
เพิ่นกินเหล้าเมามาบ่จังตี
เป็นแบบอันสูบยาม้านะแบบนี้
อื
อืมแบบว่าเพิ่น
ม
กินเหล้า
ร้อนเนาะ
แม่น
โดย
ประชาชนบ่หรือว่าพนักงานพี่จัง
ประชาชนนี่แหละ
เออ
สังคมยังบ่ยอมรับแล้วเรื่องยาพี่น้อง
โดย
เรื่องเมาเตะเฮฮาสังคมก็นินทาคือกันกระดอกกระเดียเนาะ
อืม
แม่น
อืม
เออเอาพอประมาณเด้อหนุ่มๆเด้อผู้ที่เขามาจีบก็เด้เอาพอประมาณคือเฮาก็กินสังสรรค์
โดย
แม่น
เป็นเวลาบ่แม่นว่าเอาถูกเวลามันก็บ่ไหวกันนี่
โดยเอา
เป็นงาน
แหละพี่น้องเนาะ
ยามเป็นงานเนาะ
เออ
เวลาก็บ่แม่นเวลาทุกมื้อเด้พี่น้อง
โดยยัง
อาทิตย์หนึ่งสักเทื่อหนึ่งบ่คันหลายก็ให้
เออ
ยังเช่นงานเป็นเป็นงานดงงานดองเนาะ
สองเทื่อพอ
งานดงงานดองแบบหมู่คู่มาซุมแซวหยังก็บ่ว่าดอก
เออ
โดย
คะแนนว่าบอกคุมื้อหั้นนะ
โดยโดย
เออๆๆก็สิเอาซุมื้อหลายเนาะ
แม่น
ทิศหนึ่งสองเทื่อก็พอ
อืม
การหันก็ใช้เวลาหาเงินหาทองสร้างครอบครัว
โดย
อา
ว้าโตเย็นบาดนี้วอดๆอยู่เนาะ
ลมมาค่ะ
ผู้ผัวเก่าหั้นอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองแถวใกล้นี่บ่หรือว่าคนทางอื่นทางไกล
ก็อยู่เมืองเดียวกันนี่แหละ
เออ
อืม
เปิดใจมาบัดนี้อยากลมหนุ่มทางใดบัดนี้อยากเปลี่ยนบ่ประเทศอื่นหรือว่าอยู่ประเทศลาวก็ได้
อยู่ประเทศลาวประเทศใดก็ได้คะแนนบ่แบบนิสัยแบบ นิสัยแบบเป็นผู้ใหญ่หั้นนะ
นิสัยเป็นผู้ใหญ่
แม่น
อืม
เออบ่ได้เลือกประเทศเด้อพี่น้องบัดนี้อายุบัดนี้เจ้าจะคุยอายุแต่จักปีขึ้นไปหาจักปีอายุเพิ่นน่ะเริ่มตั้งแต่ปีเอาสามสิบห้าขึ้นบ่ให้มันสูงกว่าเจ้าหรือส่ำกัน
ประมาณ แม่น เอาสามสิบห้าขึ้นไปหา
หกเจ็ดสิบ
หกเจ็ดสิบก็ได้
อ๋อ
คะแนนว่าอายุหลายกว่าหั้นนะ บ่มักเด็กน้อยปานใดนะ
เออ บ่มักเด็กน้อยเนาะ
โดย
แม่น
เออข้อยก็มักอยู่เด็กน้อยแต่เขาบ่มักข้อยข้อยนะ
เออ บ่แหล่ก็มักเด็กน้อยคือกันนะ
โอ้ยหยอกเลาคือหยังเลย
โดย
เออๆอ้าวคืออยากได้ผู้นำครอบครัวที่มีประสบการณ์หรือว่าเป็นผู้นำในการสร้างสา
แม่น
แบบนั้นเนาะ
โดย
คันเอาน้อยลงมาพัดยันยังบ่ได้อินกับการเข้าสังคมไปหาหลิ้น
แม่น
เออบ่ได้คิดโฟกัสใส่
แบบว่าเพิ่นยังเที่ยวยังมีพอเนาะ
แม่น
เราต้องเอาผู้ใหญ่กว่าเพิ่นจังเที่ยวพอแล้วเอาแล้วก็ <laughs>
ผู้ใหญ่กว่า
โดย
สาวดวงคนงามเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่นี่ฮะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่หรือเป็นหยังเฮ็ดนา
เจ้าเอ็ดเวบ่ในปัจจุบันนี้นะ
เฮ็ดนาบ่
อยู่โรงงาน
อืม
สาวโรงงาน
เป็นสาวโรงงานเนาะ
อา
สาว งานหนึ่งเนาะ
บ่มีผู้บ่าวบ่อยู่โรงงานแนวใดมีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิง
อาโกยังพอแหละคันมีผู้นำก็กะเทยพี่น้องผู้เบิ่งแล้ว
<laughs> จำพอจังโสดเนาะ โดย <laughs>
แล้วก็จีบ
เนาะ
โดย
เราแหละ
ตายแล้วนั่นนี่
ผู้คุมแผนกกะเทยซ้ำ
นะ
อืมอืมสาวโรงงานมีแต่ผู้หญิงเนาะงานนิคอนนี่แต่ว่า
แม่น
เอ็ดได้จักปีแล้วบัดนี้เอ็ดงานเนี่ย
เออ
สองปีปลายแล้วเดะ เอ๊ย
สองปี
เออ
บ่แม่นสองปีปลาย ปีปลายแล้วแหละ
เออ
ปีปลาย
เออ
ปีกับห้าเดือนหกเดือนนี่แหละ
ปีปลาย อืม แสดงว่าหาก็เข้าเนาะ
แม่น
เป็นได้เงินดำเงินเดือนพอได้ใช้ได้จ่ายบ่กุ้มอยู่บ่ครอบครัวเจ้า
ถามว่ากุ้มบ่ มันก็บ่กุ้มดอก มันก็พอได้ใช้ได้จ่ายไปวันวันน่ะนะ
เออมาเรือนเก็บผักข้างนอกต่อคือเก่า
แม่น
ก็สิซื้อแป้งนัวมันหมดแล้วบ่สิซื้อแนวกินต่อก็บ่ได้
แต่ว่าทางลูกของเจ้านี่นะ ทางพ่อนี่ได้ส่งเงินให้อยู่บ่
ส่งเขาก็ส่งให้ย่า ส่งให้ทางครอบครัวเขา
อืม
เขาส่งเสียลูกอยู่บ่
อืม
ส่งเสียส่งให้ย่าเดะ
ส่งให้ย่าแล้วย่าจ่ายให้หลานอีกเทื่อหนึ่งนั่นนั่นบ่
หลานหั้น
หลานอยู่พู้นนำเขาบ่
แม่น
ลูกเจ้าน่ะ
มันไปมาแบบนี้
โอ้ไปมาเมื่อบ้านพ่อแน่มาแม่แน่
แบบว่าเขาเอามือเลี้ยง้ซอยเนาะ
โอ
แม่น
เออ
แบบบางเทื่อพ่อโอนเงินมาให้ก็เมือ เมือเอาเงินแนวนี้หั้นนะ แบบเมือแล้วก็เขาก็ซื้อนั่นซื้อนี่ให้
อืม แล้วก็มา
แล้วก็มา
อื
แต่ก็บ่ได้เงินมาเดะ
ม
อืม
ได้แต่แบบเป็นเครื่องของอิหยังนี่
เออก็ตามเพิ่นแหล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ช่วยละเล็กละน้อย
สาวดวงโสดมาหลายปีจนวันนี้พี่น้องอยากสละโสด
สละโสดเนาะ
อยากสละโสดแล้วข้อยเหงา
โดย
เออข้อยเฝ้านาพี่น้องเนาะ
เหงาบ่เลยจังใดจังอยากโสดจังอยากอันนั้นนะ ได้คู่ครองนะ <laughs> เหงาเนาะ
เหงานี่แหละ
โดย
คันมีคนคุยถึกอกถึกใจนี่สิอยากแต่งเลยบ่เจ้า คุยกันแบบถึกอกถึกใจแล้วนะพร้อมแต่งเลยอยู่
พร้อมแต่งเลย
คันสมมุติว่าเพิ่นสมมุติว่าเพิ่นนี่ล่มถืออกถือใจแล้วแล้วเพิ่นจะมาสู่ขอเจ้าไปอยู่พุ่นนี่ไปบ่
ไปอยู่นำเพิ่นคือออก
ไปอยู่นำเพิ่นคือออกเหินนี่นะคือแบบว่า
ออกเฮือนไป
ออกจากบ้านไปอยู่ตั้งหลักอยู่บ้านเพิ่นแบบนี้
ก็คิดเบิ่งก่อน เพราะว่าลูกหั้นเดะสะ คันสมมุติว่าไปก็ย้านแบบลูกเต้าหั้นเดะ
อื
เขาทันได้
ม
ยังเป็นห่วง
ใหญ่เนาะ
ยังเป็นห่วง
ยังเขายังน้อยอยู่เด้
คันว่าแต่งก็
จะให้มาอยู่พี่ก่อนบ่
ก็สิได้เที่ยวไปเที่ยวมาหั้นแหละ คันมันไกลก็
อื
อืม
ม พี่น้องเอ้ยให้คุยกันก่อนจ้ะเนาะ
โดยตกลง
แม่น
จั่งตัดสินใจอีกบาดหนึ่งว่าทัศนะครอบครัวเป็นแบบใด
ปลงใจเนาะ ทางนี้เนาะ
ควรจะย้ายไปอยู่บ่
แม่น
โดย
หรือว่าควรจะย้ายมาพี่บ่
ต้อง ต้องลมกันก่อนแล้ว เรื่องนี้แบบเราก็มีภาระนะ
เออๆ เฮาเนี่ย เพราะว่าเรายังมองบ่เห็นว่าผู้ที่จะมาคุยกับเรานั้นฐานะครอบครัวแบบใด
แม่น
โอเคพี่น้องเข้าใจเนาะ
โดย โดย
หนุ่มเมืองนอกที่คุยได้บ่เคยแบบนี้
<laughs>
คุยได้คะแนนมักเนาะ
โดย ก็ถ้าเพิ่นเว้าภาษาเข้าเรื่องเนาะเราก็คือสิคุยได้
อืม เคยคุยหนุ่มไทยบ่ เอาเคยเคยไปประเทศไทยบ่ก่อนใช่ปะ
ไทยเคยไป
เคยไปเฮ็ดหยัง
เคยไปเฮ็ดงานนี่แหละ
เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเพียงอยู่พุ่น
เป็นแม่บ้าน
ตั้งแต่เป็นสาวพุ่นไปทำสร้างครัวพุ่นครอบครัวพุ่นเออไปจักปีอะนะ
แม่น แม่น ก็บ่ฮอดปีซ้ำประมาณหกเดือนนี่แหละ
หกเดือนก็เว้าภาษาไทยจ้อยๆแล้ว
อา
เนาะ
ก็ฟังรู้เรื่องอยู่
ฟังรู้เรื่องอ่านภาษาบ้านเพิ่นได้
ได้
บ่มีปัญหาพี่น้อง
อะไรจ๊ะอิหยังนี่เข้าใจเลยเนาะเอออืม
คุยเลย
<laughs> แปลว่าบ่เลยบัดนี้
คุยเลยแชทเลย
เออ
แปลว่าแบบเลยอะไรจ้าบัดนี้
อือ
อิหยังเนาะ
คุยได้พี่น้องมีช่องทางการติดต่อหมดแล้วจ้ะมีแล้ววะ
โดย
อืม
ว่าได้ติดต่อได้เดี๋ยว เพิ่นถามหา
LINE WhatsApp อิหยังเนาะเออ
เออ
ถ้าว่าเพิ่นสนใจทางเจ้าเราจะได้แจก LINE ให้เพิ่นหั้นนะ
อืม
คือแบบว่าเพิ่นคันทางเฟซนี่เพิ่นจะพิมพ์เข้าไม่ได้ เพราะว่าชื่อเฟซเจ้าก็ เป็นภาษาลาวหรือภาษาไทย
ภาษาลาวหรือภาษาไทยภาษาลาว
ภาษาลาว
หั้นหลายคนก็ย้านเพิ่นพิมพ์ไม่ได้หั้นนะ
เขียนได้บ่ พิมพ์หาบ่เห็น
แม่น
เกิดอะไร
ก็คือแบบว่า LINE นี่ง่ายที่สุด เราก็คือสิเอา LINE เจ้ามาไว้แจกให้เพิ่นหรือว่าเบอร์โทร
อืม
ที่ติดต่อง่ายเนาะอ้ายออง
โดย
โดย
สาวดวงสายตาเฉียบคมกันนะ
ถ้าปล่อยลงมื้อแลงก็ <laughs> เนาะเพิ่นก็คือสิไม่เหงาแล้วอ้ายออง
อา
เอออยู่ที่แต่ตอบแชททันหรือบ่นะ
โดย
โทรศัพท์จะว่างคุยในช่วงใดเพราะว่าจะเป็นสาวโรงงาน
เออ
น่าสิเป็นกลางคืน เพราะว่ามันบ่ค่อยว่างเลย
จักโมงหาจักโมงที่จะว่างคุยบ่ได้นอนหลับปะ
อืม
อั่น เจ็ดโมงสี่สิบห้า
ออกจากโรงบริษัท
ออกจากบริษัท
เดินทางมาฮอดเรือนแปดฮอดละแปดเนาะ
แม่น ฮอดแปดโมง
แปด
เออ
อืมเพื่อจะกินข้าวกินน้ำอีกเนาะ
โมง
แม่น
บัดทางลูกนี่อยู่นำพี่แล้วบัดนี้เขาเจ้าไปโรงงาน
อยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืม เพิ่นบ่ได้ติดโทรศัพท์ติ
บ่
<laughs> ย้านว่าเพิ่นติดโทรศัพท์เนาะแบบว่าบัดผู้บ่าวโทรมาจีบมาคุยแม่เพิ่นเนาะ <laughs> ติดลูก
อืม
<laughs> โดย
มื้อมื้อนี้เป็นมื้อพักบ่จังว่าอันนั้นเออ
แม่นก็พัก
พักจักมื้อบัดนี้
พักสามมื้อ
สามมือบุญห่อเขา
อืม
บุญห่อข้าว
สลาก
เออเขาก็พักให้เนาะ
อืม
ให้
อืมๆ
แล้วมื้อละไปบัดนี้
มื้ออื่นไป
อืมลุยเลยแล้วนี่เนาะ
ลุยเลยได้มื้ออื่นก็จนค่ำแล้วจั่งได้มา
สะดวกทางแชทนี่บ่ลืมมาตอบเอาโทรเลยสะดวกแบบใด
ป๊าด
แชตเอาเลย
แชทเอาบ่หรือว่าโทรมักโทรก็มีแชทเอาก่อนยังบ่กล้าเปิดโทรมาจอมาอ่าตัวน้องให้แชทก่อนพี่น้องเริ่มแรกบางคนบ่ใจร้อนอยากโทร
ก็จึงโทรเนาะ
อืม
บางคนเพิ่นสิเห็นหน้าโลดเนาะ
โอ้ย
คนบ่
คือตู่จันก้อนนี่อยากโทรอย่างเดียวอะนะ
อาเห็นบ่
โดย
ที่ผ่านมานะเป็นอันนั้น
น่ะ
โทรแล้วแล้วก็วางเนาะเว้ายังไม่รู้เรื่องซ้ำโดย
เห็นบ่เออตัวอย่างแบบนั้น อันนี้เพิ่นว่าแชทก่อนพี่น้อง
โดยโดย
บ่เคยเห็นก็คืออยากฟังเสียงปากเสียงเว้าส่งเสียงเอาเนาะ
โดย
โดย
หรือว่าพิมพ์เป็นข้อความเอาจังซี่นะ
จังจะสะดวกขึ้นเนาะ
แล้วจังเว้าเรื่องโทรอีกเทื่อนึง
โดย
สะดวกบ่สะดวก เออพี่น้องพอห้างนั่งอะไรพอห้างนั่งใหม่ก็เอาบ่ คุยได้อยู่บ่
เอาคุยได้บ่ห่างคุยได้
เออลูกติดมานำสามได้บ่
อืม
ได้
ได้
อ๋อตัวไทยไทยตลอดเนาะ
บ่ได้ติเพิ่นว่าเพอเพิ่นก็ห่างอยู่แต่มันบ่ได้ห่างคือกระทอเด้อพี่น้อง
อา
เออเห็นว่าห่างกันเลย เพิ่นเฮ็ดกว่าผู้สาวใหม่ซ้ำ
อืม
โดย
เนาะ
โดยโดย
เอาใจเพิ่นว่าเอาใจเก่งอืม พอแต่นี้เตาะบัดเดียวเริ่มเปิงงางเลยเด้ อ่าสาวดวงสาวดวงเคยเปิดอกเปิดใจลงออนไลน์แบบนี้บ่หาคนคุยแบบนี้
ยัง ยังบ่เคย
ครั้งแรกนี่นะในชีวิตก็ยังบ่กดดันปานใดนะเฮาเบิ่งเนี่ยโอเคเลยแล้วเนาะ
ทาง โดยคือ โดย แล้วก็ไม่สั้นแล้วก็ไม่เซ็นเนาะ
อืม
<laughs> ธรรมดาธรรมดา
อยู่เฮือนโสดแต่ผู้เดียวบ่อยู่เฮือนนี่เอื้อยน้องเอาเบิดเรียบร้อย
เบิดแล้วเอาเบิดแล้ว
เออ
เหลือแต่ผู้เดียวนี่แหละโสด
น่าแม่นบ่
พ่อแม่เลยให้หาคู่ซะลูกเอ้ยเจ้าเหงา
อาเสียใจนำนี่แหละเออ
ฮะ เพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่เจ้า
บ่ บ่ได้ว่าหยัง
แล้วแต่ตัดตัดสินใจ
แม่น
โดย
อืม
เอาเนาะสาวดวงแบบว่า หนุ่มไทย มักฮักเจ้านะเพิ่นอยากได้เจ้าไปอยู่นำเพราะว่าสมมุติเพิ่นมีกิจการอยู่บ้านเพิ่นเนาะเพิ่นมานำบ่ได้นะอยากให้เจ้านี่ไปเฮ็ดกิจการนำเพิ่น
โดย
ไปได้บ่บัดนี้
เออเป็นเสมียนหรือว่าเป็นหยังหั้นนะได้บ่อยู่บ้านอยู่เรือนนำเพิ่นสิไปอยู่บ่ไปซั้น
ได้อยู่ คันว่าอยู่ประเทศไทยแบบมันใกล้หั้นนะ
เออเราก็เข้าใจกันเนาะ
แม่นกับเวลาเราเว้าเราลมหยังกันก็รู้เรื่อง
โดย แม่นเราก็เที่ยวไปเที่ยวมาหาลูกเราก็สะดวกขึ้นเนาะ
อืมๆ
แม่น
โดยถึงว่าใกล้หรือไกลก็แบบว่าใกล้บ้านเราเนาะข้ามไปข้ามมาแม่นแต่ว่าไปถ้าว่าไปเมืองนอกหรือว่าแถวอเมริกาเนาะก็ไกลโพด
เออ
มันไกลโพด
<laughs> โดยมามีฮอดลูกถ้าคิดฮอดลูกอะ โดย
เอาฮอดแต่ดนเฮ็ดได้จ้ะ เนาะ
<laughs>
เพิ่นสิมาฮอดโอ้ยคิดฮอดอยู่จ้อยๆ
เออ
โดย
ผู้บ่าวท่านนี้ท่านนี้มันทหารเด้ท่านนี้
บ้านทหารเนาะ
บ้านทหาร
เออ
บ้านทหารก็
เนี่ย แม่นเด้อวะ
ทหารบ่มักบ่
ตื่นเช้ามาผัด
หรือว่าจั่งใด
บ่มีฮอดเวลา
อา
ตื่นเช้ามาตะเว็นขึ้นก็ไปโรงงานโลด
แต่ว่าถ้าบัดเจ้าไปโรงงานมื้ออื่นนี่รถเข้ามาเอาฮอดพี่บ่
น่า
ฮอด
แล่นมาเอาเจ้าอยู่หน้าเฮือนพี่
ฮอดฮอดเดินบิน
ฮอด ฮอดนี่แหละ
เออ
เออสบายเลย
เพราะว่าเขามีอยู่บ้านน้อยหั้นเดะ มันมีคนอยู่เดะ
ฮึเข้าไปนี่รอรถเขานะ
มันมีบ้านน้อยเดะลงไปในนี้
รถเขาสิแล่นไปนี่
บ้านน้อยบ้านน้อยนี่คือบ้านแบบว่าบ้านห้วยเมานี่บ่
แม่น บ่ มันเป็นบ้าน บ้านเจริญสุขนี่แหละ แต่มันอยู่ลุ่มเดะ
เออยังมีอยู่ซะเนาะก็คิดว่าสุดแต่คานี้เนาะอ้ายออง
แม่น
อืม
โอ้มีบ้านอีกข้างในเนาะ
ก็ทางก็สะดวกสบายเนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะมาแวะมาหาทางอันสาวดวงตาเพิ่น
สบายมาดินพี่น้องทางบ่ได้มีขี้ตมก็ดอก
โดยเตินๆเตินๆมาแล้วเนาะนี่นะไม่ได้แม่นตกคุ้ม
อืม
<laughs> แม่นอยู่ว่ายามพ้นแต่ว่าทางหน้าบ้านหน้าเทงนาเพิ่นนี่นะไม่ได้มีอืมสะดวก
สะดวกพี่น้องบ่ได้มีขี้ตมบ่ได้ก็ได้
โดย
กว้างขวางแล่นซิ่งกันเท่าว่าก็ได้
อ๋อตะ
ยังมีถามสาวโสดเนาะ
อืม
ถ้าว่าจะมาหาทางสาวโสดเพิ่นก็ต้องได้ติดต่อหรือว่านัดไว้ล่วงหน้าก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนี่ก็บางทีก็ได้จวดฮอดวันอาทิตย์เลย <laughs>
อืม
เฮ็ด โอ ที เฮ็ดมื้อหนึ่งจักชั่วโมงจะเฮ็ดเวียก
โอ ที
โอ ที ก็มี
มี โอ ที สามชั่วโมงบวกอีก
กลางเว้นอีก
กลางวัน
แต่จักโมงหาจักโมงก็พักเช้า
ตอนเช้าหั้น
แปด
ตั้งแต่แปดโมงเข้างาน
ฮอดสิบ
แม่น
ฮอดบ่สิบกว่า กว่าบ่จัก
กว่าแหละ
สิบเอ็ดโมงครึ่งบ่พักพักเที่ยงพักเบรกไง
พักมันหักพักเทื่อละสิบห้านาที
เที่ยง
อื
จักโมงก็จังพักบัดหนึ่ง
ม
จักโมงเนาะ อั่น ตั้งแต่เช้าหาประมาณสิบโมง สิบโมงสิบห้าแล้วพัก
เบรกเทื่อหนึ่ง
เบรกเทื่อหนึ่ง
ประมาณสี่ชั่วโมงนะพักเบรกนี่
แม่น
เอ่อเจ้านี่ส่วนหลายนี่มีทุกอาทิตย์บ่ โอ ที จ้ะนะ
เกือบทุกอาทิตย์
เออตะ
แต่ที่นี่นะคือ
เขาพัก
ผักบ่เออ
อาทิตย์นี้ล่ะเขาพักให้ เพราะว่ามันเป็นอั่นบุญห่อข้าวเดะ
เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกนี่เฮ็ดไดยืนหรือนั่ง
ยืนเลย
อ่าตะ
ยืน
ยืนตลอด
นั่งนำก็บ่ได้บ่
บ่แหละ บ่มีนั่งเดะ
บ่มีนั่ง
มีแต่ยืนอย่างเดียว
โอ้เราก็ยืนเฮ็ดแต่ว่าเนาะเลือดลงแข้งลงขาหมดเลยเนาะ
โดย
อ่า
เออตะสู้แฮงยืนทุกปีเลยหั่นน่ะบ่ได้ถึกย้ายแผนกไปนั่งแหน่บ่
มีแต่ท้องหั้นแหละไปนั่ง
ขาขาบ่บวมบ่อยู่
มันก็บวมหั้นแหละค่ะ
<coughs> บ่ได้นั่ง
เออส่วนหลายมันมักบวมเนาะเป็นบวมเนาะเลือดลงขาหลาย
เอ้าเรายืนหลาย
โดย
เออ
ถือว่าเราเก่งหั้นนะ
อืม
สู้ขนาดอืมๆเคยไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยกลับมาเมืองลาวแล้วมันเฮ็ดอยู่นี่เลย
อืม
บ่ได้ไปเฮ็ดบ่อนอื่นอ้อคันผู้บ่าวชวนไปหาเงินอยู่บ่อนอื่นก็สิไปกล้าไปบ่
ถามว่าไปบ่ก็อยากไปอยู่หั้นมันบ่มีผู้พาไปหั้นแหละ
เออ
อืม
ไปผัดย้านบ่เคยไปไสแล้วย้านน่ะนะ ถ้าไปเฮ็ดเวียกผัดไปนำเอื้อยนำน้องแนวนี้นะ
อืม
คนเรารู้จักแล้ว
อืม
อือ
คันถ้าว่าเพิ่นอยากเอาเจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็ขอเพิ่นมาเบิ่งตัวจริงตัวทางเฮือนก่อนเนาะเพื่อเราจะได้เชื่อใจเพิ่นหั้นนะ
แม่น แม่น
อืมเพราะว่าพ่อแม่ได้จื้อหน้าจื้อตาเพิ่นเนาะเราก็จั่งได้ไปเราก็จั่งกล้าแหน่
อืม
ฝนสิตกค่ำผู้สาวแล้วพี่น้องได้ยินเสียงกุ๊กแป๊กกุ๊กแป๊กกุ๊กแป๊ก
โดยจั่งหำผู้สาวจั่งหำผู้มาสัมภาษณ์เลยเนาะ
ว่าฝนชลทาตกมื้อนี้อากาศเออโตเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำจำปาได้หลายบ่ได้ปีหนึ่ง
<laughs> โดย
ก็บ่ได้หลายปานใดเดะ
ฮอดบ่ สามสี่ร้อย
บ่ฮอด
ร้อยร้อยก็
เจ็ดแปดสิบนี่แหละ
เอ่อ
นาเซโนมันเอาหยังหลายเนาะ
อืม
กุ้มกินอยู่บ่
บ่กุ้มแต่ละปี
ขายนำเปล่าวะ <laughs>
<laughs>
ขายเล็กน้อยแหล้วเนาะยามจำเป็นเห็นบ่พอได้แก้
โดย
เอาแบบเฮ็ดนาแบบแบบซี้น่ะไผเฮ็ดนำแน่น่ะ
บัดมันวิกฤต
พี่อ้าย
อ้ายบ่เอ
อืม
พี่อ้ายกับเอื้อย
อได้
พาไทยพาขาน
นำพาเฮ็ดนะ
อืม
อืม
เออ
มี มีแต่เพิ่นนั่นแหละ เพิ่นมีผัวหั้นแหละพาเฮ็ด
อื
<laughs> เฮา
เราเทื่อแล้วแห
ม
เฮาผู้ไม่มีโพก็เอ็ดแจมเพิ่นเนาะ
ละ มีแต่เอา
อืม
บางเทื่อก็เอาเงินซื้อน้ำมันให้เพิ่นหั้นนะ ได้เงินเดือนมา
อืมซื้อซื้อปุ๋ยซื้อพุ่นเนาะ
อืมอืม
สาวดวงเราลบสายตาที่น้องเราไปแต่ทางหน้า
นั่นเออ
<laughs>
เพิ่นอายเนาะหรือว่าเพิ่นเขิน
จักเดียวอะ
แนมมาหาทิดอองก็ได้เด้อ
<laughs>
คืออันถ้ามีคนคุยนี่เจ้าสิให้โอกาสเขาคุยล้นด้นปานใด
เออ อืม
ถามว่าให้โอกาสคุยโดนปานใด <laughs> ก็ตอบบ่ได้เนาะ คัน
ถ้าว่าเพิ่นคุยถูกอกถูกใจของเจ้านี่นะ
เออ ถ้าถูกอกถูกใจหั้นบ่
ผู้ใจร้อนเขาอยากได้หั้นนะว่าซั่นซะ
คนเขาอยากได้
ถ้า
อืมผู้บางคนก็ล้มแล้วแหละแบบบางคนก็สามมื้อสี่มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งอะนะ
อะไร คุยแล้วเขาอยากได้รถ
เดือนหนึ่งสองเดือน
แบบว่าคือว่าเพิ่นนั้นล้มเจ้าแล้วนี่นะอย่าตกลงบาดนี้อย่ามาสู่ขอเจ้าได้บาดนี้
สามเดือน มันมีทุกอย่างก็เลยถามเผื่อเขา
อืม โดย
ก็แล้วแต่
ต้องลม
สถานการณ์บ่เหนื่อย
สถานการณ์ คันแบบเราก็ถูกใจเขาเนาะ เขาก็ถูกใจเราแนวนี้นะ
โดยเราก็เว้าไม่ได้เนาะ
อืม
เราก็เว้าบ่ได้
โดย
บางเทื่อลมกันไปบัดโดนโดนไปบัดบ่อยากถูกใจกันหั้นนะ
อื
โดย
บางคนก็มีแนวนั้นเนาะ
ม
โดยบางคนก็ดมลมไวก็ได้ไวเนาะ
อ่า
คันเราลมช้าเราก็ <laughs> ช้ากว่าเนาะ
โยก็ฟาดได้มือหนึ่งสามชั่วโมงไปได้สี่ชั่วโมงเว้าสิไวแน่
เออ
สิบ่ได้กิน
เออ
โดย
ข้าวพู้นแหล้วแนวนั้น
<laughs> บางคนก็ล้มทิศหนึ่งเขาอยากออฟแล้วนะปิดงานอะไรอยากเอาไปอะไรบ้านเขาเลย
โดย อืมไปเป็นลูกเป็นเมียเพิ่นเนาะบางคนก็เพิ่นก็
อืม เออ
ตอบบ่ได้
นะ
โดย
ก็คือถ้าถูกอกถูกใจ
อืม
เดือนหนึ่งสองเดือนก็ได้ขอให้เปิดเผยเว้าเรื่องชีวิตการเป็นอยู่รุ่นนี้
ได้
โดย
บ่แม่นรุ่นหาลิ้น
แม่น
โดย
คือหาสร้างโตแล้วพี่น้อง
อืม
โดยอันนี้ก็คือว่าเปิดใจแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะโดยคันมีร้อยก็มีเห็นเอ่ยเพิ่นออกมาเปิดใจเนาะ
แม่นบ่ บ่แม่นแอบมีผู้บ่าวบ่ได้เด้บัดเข้ามาลม
อืม
บ่ บ่มี
โดย
เออผิดกันยุ่งใหญ่เลยเด้อนี่นะ
อืม
จังนั้นผู้นี้โทรมาผู้นั้นมันมาหาเนาะฮะ
<laughs>
โดย
อันตรายนะตอนนั้นนะ
เออให้เปิดอกคุยพี่น้องเอ้ย
โดย
พี่น้องนี่ชุดแต่จะถามเนาะถามสาวโสดให้เพิ่นเว้าความจริงอะนะพี่น้องสิปิดเฮ็ดหยังอืม
โดย
ถามความจริงก็ตอบความจริงกันพี่น้องเอ้ยอ่าผู้ใดมักหักทักมาพี่น้องเนาะคอมเมนต์เข้ามา
โดย
เออแล้วก็มาคุยมาจีบเอา
อืม
ให้ที่เรามาถามให้นี่ก็ได้แต่ถามแต่ว่าเรื่องหัวใจหั่นมันสัมผัสกันเองเด้พี่น้องระหว่างหญิงชาย
เดี๋ยวถามแล้วเนาะ เฮา เออแม่นแหละ
อ่าหนุ่มสาว
โดย
คือเบาแหละก็บ่ฮู้คือกันแหล้วเนาะ
เป็น เป็นได้แต่สะพานหัก
แม่น
เสื่อมให้รู้จัก
โดย
แล้วก็มาจอบเบิ่งให้เล็กๆน้อยๆได้อยู่คันจอบชั่วมือหลายพยายามไปจุบมาใช่
อืม <laughs>
<laughs>
เออ
พี่
โดย
จักจุบมาใส่จักน้ำมันรถแล้วแม่นบ่มานี่ก็
น้องเนาะ มายังผูกกระดกกระเดียแท้
ถ้าว่าเพิ่นอยากได้ทางช่องทางติดต่อก็คือทักแชตมาเนาะ เราไม่ได้แจกทางหน้าไมค์ เราแจกทางหลังไมค์เนาะ โดย ก็หลายๆคนก็คือแจกทางหน้าไมค์ <laughs> เพราะว่า
ท้ายคลิปอยากชักผากยังบ่ถึงหนุ่มๆลมกันมาโดนเติบได้นี่ฮะ
ก็บ่มีหยังฝากแหน่
อยากให้อยากให้เพิ่นเป็นคนแบบใดแบบใดนิสัย
อืม
ที่
ใจคอ
เฮามัก
ว่าเข้ามาลมเจ้าหั้นนะ
เขา ที่เขามาลมเจ้า
อ๋อ
เออเว้าเลย
ก็อยากให้เป็นคนแบบ คันรักเราก็ให้รักลูกเรานำหั้นนะ
อื
แบบ
อืม
อืม
ม
โดย
เป็นนิสัยแบบผู้ใหญ่หั้นนะบ่แม่นว่า
นิสัยผู้ใหญ่
โดย
เวลาอยู่กันไปแล้ว เอ้ย ลูกเจ้าลูกข้อยแนวนี้หั้นนะ
ฮักเจ้าก็คือฮักแม่เจ้านำเนาะ
อืม
ฮักครอบครัวเรา
แม่น รัก รักครอบครัวเรา รักการเป็นอยู่ของเรานี่แหละ
โดย รับได้เนาะจั่งลม
แม่น
โดย
บ่แม่นว่าเอาเฮ้ยไปหับลูกในโรงเรียนไปลูกเจ้า
อุ๊ย
เออ
ไปหับทำไม
<laughs> โดย
<laughs> อันนี้ก็บ่เอา
บ่ได้เด้อันนี้ได้
โดย
บ่ได้เนาะ
เราก็ต้องว่าฮักแม่ฮักลูกนำเนาะ
แม่น
หักลูกต้องหักแม่
ฮักฮักทางเอื้อยโด่งนี่ก็ต้องฮักครอบครัวเพิ่นนำเนาะ
แม่น
หักลูกต้องหักแม่หักใส่แห่ใส่บื้อเพิ่นว่า
โดย โดย
น่า
เออว่าสิไปแบ่งสรรปันส่วน
เราต้องยอมรับได้เนาะจั่งที่ว่าทักเข้ามา เออ พร้อมแล้ว ถ้าว่ารับเพิ่นได้เบิดทุกอย่างแล้วก็จั่งทักเข้ามาเนาะ
แม่น
คันมีมักก็คือเลื่อนผ่าน โดย
อืมสาวดวงผู้จบผู้งาม
อืม
ร่วมกันด้นเติบแล้วเอาฉันมีก่อนเนาะ
โดย
คันถามไปวันที่ยาวกว่านี้คำถามบ่ได้หมดเด้พี่น้องคลองเอเล่อยู่นี่
ก็ ก็อย่าให้เพิ่นไปพักผ่อนเนาะ ไปนั่งลิ้นกับหมู่เพิ่น
โดยโดย
โดย
เอาคลิปนี้เอาจำนี้ขอขอบใจสาวดวงคนงามที่มานั่งโอลมนำพี่น้อง
ที่มานั่งโอ้ลมเนาะ โดย
อืม
ให้
มื้อหน้าก็พ้อกันใหม่เนาะ
หนุ่มๆเฮาได้เบิ่ง
โดย
โดยโดย
พบกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลาจำนี้เนาะเอาสบายด
โดย สบายดีเดี
สบายด
้อ
ี